วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสยิ้มให้สุขกันฮ่าสวัสดีวันปีใหม่นะครับทุกคน ผม Flaco คนชอบเล่นเกมมากันอีกแล้วนะคะกับเกม NIKKE Goddess of the Victory กันนะครับฮ่า ฮ่าฮ่าในที่สุดครับวันนี้ก็เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วครับ โอ้โห เวลาผ่านไปเร็วมากเลยครับกับที่ผมได้ทำช่อง YouTube ครั้งนี้ ทุกทีนะครับผมจะมาเปิดกาชากับเกมของโอดของผมอย่าง เอส เอ โอ กัน แต่วันนี้ผมมาเป็นกรณีพิเศษครับนั่นคือ ผมมาเปิดในเกม Nikke นั่นเอง สาเหตุก็เพราะว่าเกม Nikke ครับนี่อัปเดตตัวละครใหม่มา waifu ทุกคนนั่นคือโมเดเนียนั่นเองหรือคือเมเลียนนั่นเองครับผมฮ่า ซึ่งวันนี้ครับผมมันจะมาเปิดหาตัวละคร waifu ตัวแรกของในเกมเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ผมต้องเอาเธอมาให้ได้เลย เพราะเป็นตัวละคร waifu ตัวแรกที่เจอกันก่อนที่จะเป็นร่างพิมพ์กิมนี่นะครับผมเนี่ยครับ สวยงามมากเลยเนี่ย และที่สำคัญนะครับผมนอกจากตัวละครโมเดเลียนลาแล้วนะครับผมยังมีสิ่งที่พิเศษอย่างอีกนั่นก็คือ ตู้นี้ครับมีการเพิ่ม rate ในของ drop ตัวละครพิมพ์กิมนั่นเองครับผมนี่เหล่าตัวละครพิมพ์กิมทั้งหลายที่ทุกคนที่เรียกว่าหาได้ยากมากเลยครับ ซึ่งตู้นี้ครับผมมีโอกาส drop ได้พวกเธอถึง ศูนย์จุดศูนย์แปดสามสาม เยอะกว่าตัวละครอื่นๆอีก และโดยเฉพาะโมเดเนียนะมีโอกาส drop ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งเป็นอะไรที่ผมต้องรีบหาเธอมาให้ได้เลย กับเหล่าตัวละครพิมพ์กิมทั้งหลายด้วย และแน่นอนครับก่อนที่จะไปเปิดกาชาผมขอรีวิวความสามารถของโมเดเนียก่อนนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โมเดเนียหรือแมรี่ครับผมจัดอยู่ในท่าไม้ตายขั้นที่สามนะครับผม ซึ่งเธอนั้นอยู่ในสังกัดธาตุไฟ นี่ครับผมเธอนั้นเป็นธาตุไฟนะครับ และสายอาวุธที่เราใช้นั้นนั่นคือ machine gun หรือปืนกลหนักนั่นเองครับผม เธอนะครับอยู่ในสาย Attacker นะครับผมเป็นสายโจมตีหนักนั่นเลย ซึ่งเป็นสายที่เหมาะกับเธอมากเลยนะครับ แล้วก็ครับผมเธอนั้นอยู่ในสังกัดพิมกิมหรือพวกนิเกะที่เล่ร่อนอยู่บนพื้นผิวโลกสู้กับแรปเจอร์นั่นเอง อ่า ต่อไปครับมาดู skill ของโมเดเนียนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะครับ จะสร้างความเสียหายอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เป็นการโจมตีที่แรงอยู่เหมือนกันสำหรับสายปืนกลหนักนั่น ต่อไปครับมาดู skill ของโมเดเนียครับเริ่มจาก skill ที่หนึ่งครับ นั่นคือ skill วิวัฒน์ว่องไกล จะเปิดใช้งานเมื่อโจมตีปกติโดนครับส่งผลเป้าหมาย สร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เอ็กซ์อีกอย่างครับ จะเปิดใช้งานส่งผลตัวเองเมื่อโจมตีโดน สองร้อย ครั้ง นั่นก็คือ damage critical เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ stack ได้สูงสุดถึง ห้า ครั้ง และคงอยู่เป็นเวลา สิบ วิ โอ้โห แม่มีการเพิ่มพลัง damage critical ให้โหดอีก แต่ก็มีข้อเสียครับนั่นก็คือ ความจุของกระสุนนั้นจะลดลง ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกับอันบนเลย stack ได้สูงสุดถึง ห้า ครั้ง อยู่ได้เป็นเวลา สิบ วิ ต่อไปนะครับผมมาดู skill อันที่สองนะนั่นคือก้าวที่ยิ่งใหญ่จะส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมดเมื่อเข้าสู่ burst นะครับผมนั่นคืออัตราความแม่นยำเพิ่มขึ้น แปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วิ และจะมีเอฟเฟกต์อีกอย่างนะครับผมจะส่งผลกับตัวเองเมื่อโจมตีครบ สองร้อย และอยู่ในสถานะเพิ่มความแม่นยำนั่นก็คือ Attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ โอ้โห skill แรกนะครับ เพิ่มความ damage critical แล้วนะครับ skill ที่สองก็เพิ่มพลัง Attack อีก เรียกว่าเพิ่มความโหดเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเลย ต่อไปครับมาดู Burst Skill นะครับ หรือท่าไม้ตายนั่นก็คือโลกใบใหม่ จะส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมดนั้นก็คือระยะ burst นะครับผมจะเพิ่มขึ้น ห้า วินาที แล้วก็มีเอฟเฟกต์อีกอย่างที่ส่งผลต่อโมเดเลียนะนั่นก็คือโมเดเลียครับจะได้รับกระสุนไม่จำกัดเป็นเวลา สิบห้า วินาที นั่นคือการโจมตีเป้าหมายของโมเดเลียครับจะกว้างขึ้น และเป้าหมายที่ถูกมองครับก็จะจัดถูกเป็นศัตรูตัวเดียวกัน โดยไม่สนส่วนที่ขัดจังหวะ และสร้างความเสียหาย damage สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็นเวลา สิบห้า วินาที โอ้โห เห็นได้ชัดเลยครับว่าโมเดเลียนะเป็นสายที่แบบพลังโจมตีทำลายล้างสูงมากเลยนะครับเรียกว่าเป็น
包帯が好きです。心が温かくなるんです。
meta ตัวใหม่ที่เอามามาใช้เลย และก็นี่ครับผมเป็นท่ายิงของเธอนี่ครับอาวุธของเธอนั้นเป็น machine gun อยู่ตรงไหล่ขวาของเธอเนี่ยครับ แบบเนี้ยยิ่งอยากได้เธอเข้าไปใหญ่อีก ต่อไปครับนี่ครับในโหมด เอส ดี เธอในแบบตัวเล็กนะครับ เรียกว่าน่ารักมากเลยนะครับผมดูสิครับ ถ้าทำออกมาเป็นกาชาให้หมุนเปิดนี่ผมยอมเปิดหมุนหาเธอเลยนะครับเนี่ยดูสิ
一緒にさん。
แบบนี้ครับยิ่งอยากได้เธอเข้าไปใหญ่อีกเลย อ่าโอเคครับผมขอจบการรีวิวกับตัวคอมโมเดเลียไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถึงเวลาช่วงสำคัญและในการเข้าสู่กาชาโหมดนั่นเองครับ <laughs> ฮ่าฮ่าซึ่งในการเปิดกาชานี้ผมยอมทุ่มสุดตัวเลยครับ สองหมื่นเจ็ดพัน เพชรกับตัวเปิดอีก สิบห้า เพื่อหวังตัวคอมโมเดเลียเพื่อคาดหวังให้เป็นตัวละครแบบครบ สาม ดาวเลย มาครับเพื่อไม่เสียเวลาไปกันเลยครับ รอบที่หนึ่ง มาเถิดมา ครั้งแรกปีใหม่นี้มันต้องได้ เอ้ยมันยังไม่ใช่ โอ้ย เปิดวันแรกของปีใหม่ครับนั่นก็คือ เกลือครับผม โอ้โห
火力の伝道師、
เอ้ยแค่ครั้งแรกอยู่
火力の
มันยังไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไรครับ นี่ยังแค่ครั้งแรก แต่ว่าครั้งต่อไปต้องมาแน่ๆเลยครับ เพราะเราอุตส่าห์ทุ่มสุดตัวเพื่อเธอแล้ว ไปกันต่อครับผม รอบที่สอง มาเถิดมา มันต้องมาแล้ว จะเอ้ย โอ้โหย รอบแรกไม่เป็นไร รอบสองก็ยังไม่เป็นไร เพื่อตัวคอมไวฟุโมเดเลียครับผมกับหรือแมรี่นี้ได้ได้
量産型だけ
เราจะทนได้ไปได้อยู่
火力の伝道。
เพื่อเปิดหาเธอให้ได้ครับ ผมก็ต้องลุ้นไปเรื่อยๆครับ
何でも掃除ね、よろしくお願い、ご命令くださ
อ่า
い。
นะเอาละครับครั้งที่สองนี่ไม่ได้ต้องครั้งที่สามนี่ต้องเปิดหน้าตู้เลยครับนี่โมเดจังรีบมาหน่อยนะเราสัญญาแล้วเนี่ยว่าจะเปิดหาเธอมาให้ได้เลย ตามสัญญาครับมาได้ได้รับพรแล้ว เราอุตส่าห์สัญญาแล้วในการเก็บเพชรมาทั้งหมดเพื่อเปิดหาเธอเลย ไอ้ยังไม่มาโอ้ย เราอุตส่าห์สัญญาแล้วนะโมเดเนียว่าจะรับกลับเธอมาเนี่ย
それじゃ、おじさん
เราอุตส่าห์สัญญาแล้วมาเถอะ
おじさん、量産、量産が。よろしく頼む。
เอาละ
ご命令ください。
ยังทนได้อยู่ครับผม อ่ะไปกันต่อครับผมรอบที่สี่ ขอร้องละมาเถอะครับมาเถอะ โมเดเนียตรงมาเอ้ยโอ้โห เอ้ยสี่แล้วนะเนี่ยยังไม่มาเลย โอ้โห โมเดเนียเธอบอกว่าเธออยากกลับมาหาพวกเราไม่ใช่หรอเราถึงได้แบบพยายามเก็บเพชรมาเยอะเพื่อเปิดหาเธอเนี่ย ขอร้องละมาหน่อยเธอขอร้องเราไม่อยากแบบว่าเกลือในวันปีใหม่อย่างนี้นะ มาไปกันต่อครับรอบที่ห้า ขอร้องละมาเถอะมาเถอะ ปั๊บ โอ้โห ครึ่งทางแล้วยังไม่มาเลยเหรอเนี่ย โอ้ยมาหน่อยเธอโมเดลเนียจังโอ้ไม่อยากได้เธอเลยนะอุตส่าห์เก็บเพชรมาเนี่ยไปรอบที่หกแบบเร็วๆเลย ป้า งากโอ้โห นี่เกลือหมดแล้วนะเนี่ยรอบที่หกก็ยังไม่ได้อีกเหรอเนี่ย
おじさん、
เฮ้ยหรือว่าทุกคนแบบว่าเปิดวันปีใหม่ได้โมนาเลียกันไปหมดจนไม่มีให้เราเลยเหรอโอ้โห
ベロータはここにいます。
พิมพ์กิมสักคนก็ยังไม่มาด้วยอะครับผมเนี่ย ยังไม่ยอมแพ้นี่ครับผมรอบที่เจ็ดนี่ต้องมาแล้ว โมนาเลียหรือพิมพ์กิมก็มาหน่อยเถอะ โอ้ยโอ้โหนี่ นี่จะเกลือถึงขนาดไหนเนี้ย โอ้โหนี่แบบตัวเดียวด้วย อายเค็มปันแลมปันแลมแล้วเนี่ยเหลืออยู่รอบสามรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โห โมนาเลียหายไปไหนพิมพ์เกมหายไปไหนทุกคนเปิดแย่งเราไปหมดเลยเหรอโอ้โห ขอร้องละมาสักครั้งหนึ่งเถอะคนเดียวก็ยังดี มา รอบที่แปดครับสามรอบสุดท้ายแล้วตอนนี้ ขอร้องละมาหน่อยเถอะมาหน่อยครับเฮ้ยสีทองมาแล้วมาแล้วนี่แหละมาครับหนึ่งทอง โมเดเลียจะมาแล้วจะมาแล้วพิมพ์พิมพ์มาเถอะ
ソルジャーイ強
ソルジャーファルコン。
มาเอาละครับใกล้ถึงแล้วครับ
ご命令ください。
武装点検完了。
อ่ะพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ไอ้มิสซี่ตายมาทำไมโอ้ย
ノコギリから建物まで
โอ้โหหลุดเลทไม่ใช่ทั้งพีกิมไม่ใช่ทั้งโมเดเลียหลุดทั้งสังกัดเลยโอ้โหไอ้เจ้าเจ้าสุเอินเธอวางยาใส่เราใช่ไหมเธอโกรธแค้นเรามากใช่ไหมฮะถึงได้วางยาอย่างเงี้ย
何だって作ってみせるっす。会えて嬉しい。よろしく頼む。よ
โอ้ยเกลือเลยไม่ใช่พิมพ์กิมไม่ใช่โมเดเลียเลย โอ้โหเนี่ยครับเป็นกาชาปีใหม่ครับแต่ทำไมแบบของที่ได้มันไม่ใช่ปีใหม่อย่างหน้าตู้โมเดเลียเนี่ย มาครับผมสองรอบสุดท้าย รอบที่เก้าเนี่ยผมว่าต้องมาหน่อยเหอะมาแบบว่าดาวทองเยอะเลยเกลือเยอะขนาดนี้แล้ว ฟ้าสีทอง เฮ้ยมาอีกมาอีกโอเคยังมีความหวังอยู่ความหวังยังมีเสมอ
武装。
よろしく。
ไปเร็วเลยครับไปเร็ว
よろしく頼む。
ไปเร็วมาหน่อยเถอะมา เอาละครับพร้อมดูอ้ายยังไม่ใช่อีกโอ้โห
おじさん。地上で道に迷った時は
อ่าได้ลุดดีล่าครับผมโอ้โหหลุดเลทอีกแล้ว
この私を訪ねてくるよ。いつでも助けてあげるわ。
มัสแตงจ๋า <laughs> อันนี้ก็มาอีกเหรอเนี่ยฮะมัสแตงมาอีกนะฮะโอ้ย
ソルジャーイーグル
ครั้งนี้
参戦します。
หลุดสังกัดไปแบบหลุดเลยอะโอ้ย โอ้ปวดหัวมากปวดหัวสุดๆเลย ทำไมอะโอ้โหสิบกว่าโลนะครับไม่ได้ตัวละครพิมพ์กิมหรือโมโนเนียเลยอะ แมรี่โทรศัพท์แบบสะสมเพชรมาเพื่อเธอเปิดหาเธอเลยนะทำไมทำกันอย่างนี้เนี่ย เราสัญญาแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราจะพาเธอกลับมาเนี่ยโอ้โห นี่และรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นรัดกับชี้ชะตาแล้วเนี่ยครับ มาครับผมชี้ชะตาครับสุดท้าย ไม่อยากดูเลยอายต้องดู ไปอ้าโอ้โหแบบเกลือจ้าครับสุดท้ายก็ยังเกลืออีกทำร้ายจิตใจมากเฮ้ย กาชาตู้ปีใหม่วันนี้โอ้โห
おじさん、ベロータはここ。
หรือว่าเป็นเพราะเราปีชงด้วยเหรอเนี่ยฮะมันถึงได้แบบเปิดกาชาไม่ได้เลย
なんソルジャ
ソルジャーファルコン。
อะโอ้โห โอ้ปวดหัวมากแล้วก็เกลือเค็มมาแล่มเลยอะโอ้โห สิบกว่ารอบนี่คือได้แค่ เอส เอส อาร์ สองตัวโอ้โหเจ็บกระดองใจเลย โอ้โหผลสรุปครับนั่นคือเกลือจ้าเกลือวันปีใหม่ <laughs> โอ้โหหรือว่า เธอนั้นไม่อยากให้เราเปิดกาชาได้เราต้องแบบต้องใช้วิธีหนึ่งนั่นคือ
何かお探しですか？
ตั๋วไมเลทเนี่ยเหรอ
私が検索いたします。
แต่ตั๋วไมเลทเราอยากจะเก็บไว้แบบเก็บครบสามดาวหรืออะไรเป็นตัวดาวที่สามอ่ะ โอ้ยคิดหนักเลยเนี่ยจะแลกตัวละครโมเดเนียดีไหมเนี่ย เอางี้กันครับเดี๋ยวผมตั้งผลโหวตเลยนะครับว่าจะเอาตั๋วทองนี่มาแลกโมเดเนียดีไหมครับให้ทุกคนช่วยกันออกความเห็นหน่อยนะครับผม เฮ้ยเจ็บกระดองใจเลย แต่เจ็บกระดองใจตรงที่ตู้พิมพ์กิมเนี่ยครับอุตส่าห์เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้นะครับไม่ได้พิมพ์กิมเลยแถมยังหลุดเรทอีกด้วยเนี่ยสิ โอ้โห แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับเปิดกาชาได้ตัวละครโมเดเนียหรือแมรี่กันหรือเปล่าครับผมถ้าใครเปิดได้กันนี่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างหน่อยมาพูดกาชาครั้งนี้กันเลยนะครับในวันปีใหม่กัน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อย่าลืมมาโหลดเล่นนะครับเพราะว่าวันนี้เขาจะมีการแจกตั๋วเปิดกาชาวันปีใหม่ให้ด้วย ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้จนจบก็ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมฝากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับผมขอไปทำบุญแก้ปีชงก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ